นักศึกษาอินดี้ ตอน แก๊งคอลเซ็นเตอร์ เฮ้ย เดี๋ยวนี้นะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ระบาดหนักเหลือเกิน เมื่อวานก่อนนะคุณป้าฉันน่ะโดนไปเป็นแสน
ฮะ เป็นแสน นี่มันหลอกอีท่าไหนอะ
ก็มันอ้างว่ามีพัสดุตีกลับมา แล้วเป็นของผิดกฎหมาย โดยมีชื่อป้าฉันเป็นคนส่ง พอป้าฉันได้ฟังก็ตกใจมาก คิดว่าเป็นตำรวจโทรมาจริงๆ คราวเนี้ยแหละ มันสั่งให้ทำอะไรก็ทำหมด สรุปนะ โดนไปสองแสน น่าเจ็บใจมากๆเลย แต่เนี่ยมันมุกเดิมๆเลยนะ เคยมีหลายเพจออกมาเตือนแล้วด้วย ป้าเธอไม่รู้หรอ ก็ป้าฉันน่ะไม่ค่อยได้เล่นโซเชียล แกเลยไม่ค่อยรู้เรื่อง สงสารมากเลยอ่ะ ป้าฉันน่ะเกษียณแล้ว เงินนั้นก็เหมือนเป็นเงินเก็บอะแก
มันน่าโมโหจริงๆเลยนะ เมื่อไหร่ตำรวจจะจับพวกมันให้หมดสักทีอะ
เฮ้อ ระหว่างรอตำรวจ พวกเราคงต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อนน่ะ แก๊งนั้นน่ะเกลื่อนไปหมด ตำรวจดูไม่ไหวหรอก ในขณะที่อินดี้กำลังคุยเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่นั้น อาร์ตก็เดินเข้ามาพอดี
ทำอะไรกัน
ก็กำลังคุยเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกป้าอินดี้นั่นแหละ หมดเงินไปเป็นแสนเลยแก
ฮะ เหมือนกับลุงฉันเลย โดนไปแสนกว่าบาทเหมือนกัน
จริงเหรอ อีแก๊งนั้นมันมามุกไหนอ่ะ
มันมาในรูปแบบขู่ว่ามีชื่อของลุงฉันไปค้ำประกันเงินกู้นะสิ ลุงฉันแก่แล้ว ตกใจ ทำตามมันสั่งทุกอย่างเลย เพราะกลัวจะมีคดีความ กว่าจะรู้ตัว ก็เงินออกจากบัญชีแล้ว
นั่นแหละคือกลุ่มเป้าหมายของพวกมัน ถ้าโทรมาเจอคนแก่นะ เฮ้ย หวานหมู นี่มันชักจะน่ากลัวขึ้นทุกวันละ คนใกล้ตัวเราโดนกันเยอะเลยนะ เราจะมีวิธีป้องกันยังไงได้บ้างอ่ะ
จะเอาอะไรไปป้องกัน ตำรวจเองทำอะไรไม่ได้เลย พวกมันน่ะทำงานเป็นทีม ตัวมันน่ะไม่ได้อยู่ในประเทศเราหรอก โน่น ฐานปฏิบัติการมันน่ะอยู่ประเทศเพื่อนบ้านโน่น
จริงอย่างที่พิมพี่พูด จะป้องกันยังไงก็คงยากอะ
อย่างน้อยเราก็น่าจะประชาสัมพันธ์ให้คนรู้เท่าทันแก๊งนี้ ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ อาจจะช่วยได้ไม่เยอะ แต่ถ้ามันพอช่วยได้สักคนก็ยังดีนะ คิดดูสิ เงินทองยิ่งหายาก ถ้าไปเจอคนแก่ที่เขาไม่มีลูกหลาน มีเพียงเงินเก็บเลี้ยงชีพ แล้วจะมาเสียเงินให้กับแก๊งนี้อีก เขาก็แย่นะเว้ย งั้นเรามาทำเพจชื่อเพจรู้ทันแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันไหม เราจะเตือนภัยกันในเพจ แล้วก็ช่วยกันแชร์ คิดดูสิแต่ละคนก็มีเพื่อนใน เฟซบุ๊ก กันทั้งนั้น เฟซของแต่ละคนก็มีเพื่อนอยู่เป็นร้อยเป็นพันคน ถ้าเราช่วยกันนะก็น่าจะเป็นประโยชน์นะฉันว่า
ใช่ใช่ พวกเราอ่ะนำเรื่องที่โดนหลอกมาแชร์ด้วย เป็นอุทาหรณ์ให้คนอื่น
ตามนั้น งั้นเรามาแบ่งหน้าที่กัน
อินดี้กับเพื่อนๆ ตั้งใจทำเพจ เฟซบุ๊ก เพื่อเตือนภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เป้าหมายของเพจก็คือ ต้องการลดปริมาณเหยื่อให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ กลุ่มของอินดี้ต่างทุ่มเทกับงานนี้มาก พวกเขาทั้งหาข้อมูลมาอัปเดตอยู่ตลอด ไม่ทันไรสมาชิกของเพจก็ร่วมหมื่นคนแล้ว เฮ้ย ทำไมตอนเรียนเราไม่ขยันแบบนี้บ้างนะ
นั่นน่ะสิ ถ้าขยันแบบเนี้ยคงได้เกียรตินิยมไปฝากท่านแม่นานแล้ว ไม่ต้องหูชาโดนบ่นแบบนี้หรอก
เขาถึงบอกไงว่าต้องหา passion ให้ตัวเอง แล้วไม่ว่าเราจะทำอะไรนะ มันก็จะออกมาดีเสมอ
นั่นสินะ แกเลิกหาแฟชั่น แล้วไปหา passion ได้แล้วอินดี้ วันๆนะซื้อแต่เสื้อผ้า พาฉันหมดตังค์อยู่เรื่อยเลย
อย่าบ่นน่ากลับมาแล้วค่ะแม่
จ้า อิน มาดูข่าวเร็วลูก มีคนโดนหลอกอีกแล้ว ในข่าวรายงานว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ออกอาละวาดหนัก คราวนี้มาในรูปแบบชวนให้สมัครงาน และส่งลิงก์ให้กรอกข้อมูล เมื่อเหยื่อหลงเชื่อให้ข้อมูลส่วนตัวไป แก๊งนี้ก็จะเอาไปทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ กว่าเหยื่อจะรู้ตัวก็สูญเงินไปเกลี้ยงบัญชีแล้ว
หืม เลวมากๆเลย ดีละ หนูจะเอาข่าวนี้ไปเตือนในเพจ แม่คะ พรุ่งนี้หนูไปหอฟ้านะคะ นัดกันเรื่องทำเพจนี่แหละค่ะ
จ้า เห็นลูกมีจิตสาธารณะแบบนี้ แม่ก็ภูมิใจจริงๆเลย สู้ๆนะลูก
ค่ะแม่
อินดี้และเพื่อนนัดกันที่หอของฟ้าเพื่อประชุมงานของเพจ เพื่อนๆแอดมินทั้งหลายต่างก็ขยันทำหน้าที่ ทั้งประสานงานทั้งตอบคอมเมนต์แฟนเพจ ทำเอาลืมเวลากินข้าวกันไปเลย
เฮ้ย จะบ่ายสองแล้ว พวกเรายังไม่ได้กินข้าวเลย ตายแล้ว สั่งข้าวกินกันเถอะ หิวแล้วเนี่ย
เอางี้ เดี๋ยวฉันไปซื้อข้าวร้านป้าหน้าหอเนี่ยให้ พวกเธอจะกินอะไรอะ
ฉันไปด้วย ยังคิดไม่ออก อยากจะดูเมนูก่อนน่ะ
ฉันก็ด้วย อยากไปซื้อขนมด้วย
อินดี้อยู่ในห้องเพียงคนเดียว และแล้วก็มีสายเข้าเป็นเบอร์แปลกๆ อินดี้กดรับในทันที
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่ากำลังพูดสายกับนักศึกษาอินดี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ทราบว่าจากไหนคะ
เรามีข้อมูลการฟอกเงิน โดยมีชื่อคุณเป็นเจ้าของบัญชี ไม่ทราบว่าคุณมีบัญชีธนาคารเอ็มหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ ไม่เคยเปิดบัญชีที่ธนาคารนี้เลยนะคะ
อินดี้เริ่มคิดว่าต้องเป็นแผนของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่ๆ ถ้าอย่างนั้นคุณเคยทำเอกสารหายหรือไม่ เช่น บัตรประจำตัวประชาชน หรือพาสปอร์ต อินดี้เริ่มใจคอไม่ดี เพราะเคยทำพาสปอร์ตหาย แต่ก็ยังตอบปฏิเสธไป
ไม่ค่ะ ไม่เคยทำหาย
งั้นคุณช่วย add ไลน์ทีครับ มีตำรวจท่านหนึ่งดูแลคดีของคุณอยู่ คุณ add ไลน์แล้วคุยกับท่านเองนะครับ
เมื่อวางสายอินดี้ก็เริ่มคิดหนักแล้ว เพราะเคยทำพาสปอร์ตหายจึงคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เธอจึง add ไลน์ไป ไม่ทันไรก็มีวิดีโอคอลโทรเข้ามา อินดี้ตกใจแต่ก็กดรับสาย และเห็นหน้าตำรวจแต่งตัวเต็มยศดูน่าเชื่อถือมาก และอินดี้ก็เริ่มเชื่อแล้วด้วย
สวัสดีครับ ผมพันตำรวจโทวินัย ดูแลคดีของคุณอยู่ครับ
จริงเหรอคะ หนูมีคดีติดตัวจริงๆเหรอคะ เออ คือ คือว่าหนู หนูเคยทำพาสปอร์ตหายไปตั้งนานแล้ว แต่ว่าหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ
ใจเย็นๆนะครับ ไม่มีอะไรน่ากลัวขนาดนั้น ตามกฎหมายก็มีโทษจำคุกแค่ สองถึงสาม ปี
ฮะ หนูจะทำยังไงดีคะ หนูไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ตอนนี้ผมกำลังจะทำคดีของคุณส่งอัยการ ถ้าเรื่องถึงอัยการก็คงต้องติดคุกแหละครับ
คุณตำรวจช่วยด้วยค่ะ หนูติดคุกไม่ได้นะคะ หนูกำลังเรียนอยู่
ช่วยนะช่วยได้ แต่อยู่ที่ตัวเธอเองด้วยนะ ผมดูแล้ว คุณก็ไม่น่าจะรู้เรื่องอย่างที่ว่าจริงๆ แต่เรื่องมันดันเป็นแบบนี้ โชคดีที่ผมทำคดีของคุณ คุณก็เลยพอจะมีทางรอด
ทางรอดยังไงคะ บอกมาเลยค่ะ หนูจะทำตามหมดเลย
คุณต้องโอนเงินค่าจัดการคดีจำนวน ห้าหมื่น บาท ตอนนี้เลยนะ เพราะจะหมดเวลาเข้าระบบแล้ว
ห้าหมื่นเหรอคะ คือว่าหนูมีไม่พอ ใน เอ ที เอ็ม มีแค่สี่หมื่น ไม่งั้นหนูต้องโทรบอกแม่ก่อน
งั้นไม่เป็นไร สี่หมื่นก็ได้ แต่ไม่ต้องโทรบอกแม่หรอก ผมไม่อยากให้คนรู้เยอะ เดี๋ยวผมจะซวยไปด้วย แล้วคุณต้องโอนมาตอนนี้เลย
ตอนนี้เหรอคะ แต่หนูไม่มีแอปธนาคาร อ๋อ ข้างล่างมีตู้ เอ ที เอ็ม เดี๋ยวหนูจะไปโอนเงินตอนนี้เลยค่ะ
งั้นก็ไม่ต้องวางสาย จนกว่าคุณจะโอนเสร็จ แล้วผมจะนำชื่อคุณออกจากคดี และเดี๋ยวคุณจะได้เห็นหลักฐานทีหลัง
อินดี้กำลังจะรีบไปโอนเงิน ฟ้ากับเพื่อนๆก็เข้ามาพอดี
จะไปไหนอิน ไม่กินข้าวหรอ
ฉันต้องรีบไปโอนเงินน่ะ ฉันโดนคดีฟอกเงินน่ะแก คุณตำรวจกำลังช่วยอยู่
เดี๋ยวนะ ไหนอะตำรวจ
อยู่ในสายนี่ไง
อินดี้กำลังจะหยิบโทรศัพท์ให้เพื่อนๆดู แต่ตำรวจคนนั้นก็วางสายไปแล้ว
อ้าว คุณตำรวจไปไหนแล้ว
อินดี้ลองโทรกลับแต่ก็ไม่รับสาย
ไหนอะตำรวจ ฉันว่าไม่ใช่แล้วมั้ง เรื่องมันเป็นยังไงเธอเล่ามาสิ
อินดี้เล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆตกใจมาก ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อินดี้โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอก อาร์ตจึงนำคลิปหลักฐานที่คนแชร์กันให้อินดี้ดู
แบบที่แกโดนนะ คือมันใช้เทคโนโลยี deepfake ใช้กับรูปภาพ แล้วทำให้ขยับปาก ขยับหน้าตาได้ เสมือนกับการคุยกับคน ตำรวจคนนั้นอาจจะมีตัวตนจริง แต่คนพูดไม่ใช่ไง
โห น่ากลัวไปอีก มันล้ำขนาดนี้เลยเหรอ ดีนะที่พวกเธอเข้ามาทัน ไม่งั้นฉันเสียเงินไปสี่หมื่นแน่เลย
เพราะแบบนี้ไง คนเลยถูกหลอกกันเยอะ มันแนบเนียนและสรรหาวิธีมาหลอกแบบไม่ซ้ำ รอดไปนะแก อินดี้
นั่นสิ รู้ถึงไหนอายถึงนั่น เป็นถึงแอดมินเพจเตือนภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่กลับโดนหลอกซะเอง เฮ้ย เวรกรรม
เอานะก็ยังหลอกไม่สำเร็จนี่นาไปกินข้าวกันเถอะไม่ต้องคิดมากแล้ว
ทุกคน ถ้าอยากจะดูตอนใหม่แซ่บๆสนุกๆกับชีวิตวัยรุ่น ทั้งเรื่องเพื่อน เรื่องเพศ ความรัก วัยวาวุ่นของนักศึกษาอินดี้ที่เป็นสาวแล้วอะนะ ก็ฝากติดตามแล้วก็กด subscribe ให้อินดี้ด้วยนะจ๊ะ